เพิ่มสุขภาพและความใสของน้ำในตู้ปลาของคุณ ด้วยวัสดุกรองประสิทธิภาพสูงนี้ วัสดุกรองนี้มีขนาดเล็กพิเศษ เจ็ดถึงสิบ มิลลิเมตร ที่ออกแบบมาเพื่อเติมเต็มในตัวกรองขนาดเล็กโดยเฉพาะ วัสดุกรองนี้ออกแบบมาเพื่อสร้างระบบไนตริฟิเคชันอย่างรวดเร็ว ช่วยในการเพาะเลี้ยงแบคทีเรียที่มีประโยชน์ในการกรองน้ำและเพิ่มภูมิคุ้มกันให้กับปลา เม็ดกรองที่มีสีสันไม่เพียงแต่เพิ่มความสวยงาม แต่ยังมีคุณสมบัติพิเศษ ที่ช่วยให้คุณภาพน้ำใสและปลอดภัย โดยไม่เปลี่ยนแปลงค่า pH เม็ดกรองนี้มาพร้อมกับประโยชน์ หก ประการ การกรองน้ำ กำจัดสิ่งสกปรกอย่างมีประสิทธิภาพ ทำให้น้ำใสสะอาด ขจัดกลิ่น กำจัดกลิ่นไม่พึงประสงค์ เพิ่มบรรยากาศที่สดชื่น รักษาค่า pH รักษาค่า pH ที่คงที่ ปลอดภัยสำหรับสิ่งมีชีวิตในน้ำ เพิ่มความสวยงาม เติมสีสันและความสวยงามให้กับตู้ปลา การเพิ่มออกซิเจน ส่งเสริมการออกซิเจนเพื่อการเจริญเติบโตของปลา ลดการเปลี่ยนถ่ายน้ำ ลดความถี่ในการเปลี่ยนถ่ายน้ำ ประหยัดเวลาและแรง คุณสมบัติ ขนาดเล็กพิเศษ เจ็ดถึงสิบ มิลลิเมตร เหมาะสำหรับกรองขนาดเล็ก การกรองแบบหลายองค์ประกอบ พร้อมไนตริฟิเคชันอย่างรวดเร็ว มีคุณค่าด้านความสวยงามด้วยสีธรรมชาติที่อ่อนโยน เหมาะสำหรับตู้ปลาทุกประเภท และบ่อปลาทุกขนาด